สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้จะสอบถามทนายปรีชาเรื่องลูกจ้างเกษียณอายุหน่อยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
การกำหนดอายุการเกษียณอายุของลูกจ้างนี้บริษัทกำหนดได้เองไหมคะ
การเกษียณอายุในลูกจ้างเอกชนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าบริษัทสามารถกำหนดอายุเกษียณของลูกจ้างได้เป็นอิสระเลยนะครับก็จะออกเป็นระเบียบบริษัทเป็นข้อบังคับเป็นอะไรก็ประกาศเรื่องเกษียณให้ลูกจ้างทุกคนยอมรับทำได้เลยครับ
อืม อ๋อ 55 ปี60 ปี
55 60 65 70 ทำได้หมดครับ
ก็แล้วแต่บริษัทเหรอคะ อ๋อ
แต่ว่าอะไรที่เกษียณอายุเกินกว่า อายุเกษียณของที่ แรงงานเขากำหนดไว้ก็คือเกษียณของประกันสังคมนะครับอยู่ที่60 ปีนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
หมายความว่าที่เกินกว่า60เนี่ยลูกจ้างจะมีสิทธิ์เกษียณที่60อยู่ด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดให้ลูกจ้างออกหรือลูกจ้างลาออกด้วยเหตุเกษียณอายุอะค่ะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างไหมคะ
ค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุเนี่ยก็คือจ่ายเท่ากับค่าชดเชยปกติหมายความว่าลูกจ้างทำงานมาเท่าไหร่ถึงวันเกษียณอายุงานนั่นเองนะครับก็เสียตามเรทอายุงานปกติเลยต้องจ่ายครับในการเลิกจ้างกรณีเกษียณอายุ
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าลูกจ้างเกษียณแล้วเราจ้างต่อได้ไหมคะ
เกษียณจ้างต่อมันจะมีอยู่2แบบนะครับถูกไหมก็คือเกษียณแล้วออกไปเลย แล้วก็
ค่ะ
คือรับเงินเกษียณก่อนแล้วก็มาจ้างกันใหม่
อืม
กับกรณีที่ไม่รับเงินเกษียณก็คือจ้างต่อยาวกันไปก็อาจจะเป็นถือเป็นข้อตกลงให้ขยายอายุเกษียณออกไป นะครับ
อืม
ได้ทั้งสองแบบ
ก็หมายความว่า
กรณีที่รับต่อเนี่ยอายุงานก็จะเพิ่มขึ้นไง
อ๋อสามารถที่จะจ้างต่อโดยจ่ายค่าชดเชยก่อนแล้วค่อยจ้างหรือว่าจะค่อยจ่ายค่าชดเชยกัน
จะตัดตอนก็ได้จะต่อเนื่องก็ได้แล้วแต่จะบริหารจัดการ
อ๋อไม่ได้เป็นความผิดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดเราจ้างลูกจ้างต่อแล้วเราให้เงินเดือนน้อยกว่าเดิมล่ะคะได้ไหมคะ
จ้างต่อให้น้อยลงมันไม่งั้นมันต้องกลายเป็นเหมือนกับตัดตอนนะครับเพราะว่าหลักการเกษียณอายุคือถ้าเกษียณแล้วเนี่ยสัญญาจ้างสิ้นสุดนะครับ พอสัญญาจ้างสิ้นสุดถ้าจ้างใหม่อายุงานเริ่มนับใหม่ข้อตกลงคุณเปลี่ยนได้เลยอยากจะตกลง ยังไงก็เปลี่ยนได้จะลดจะเพิ่ม
อืมก็สามารถทำได้
ได้หมดเลยเพราะว่าเป็นข้อตกลงใหม่ หลังจากรับเงินเกษียณไปแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับ แต่ถ้าจ้างต่อเนื่องยาวมาโดยที่ไม่พูดถึงเรื่องเกษียณเนี่ย มันก็ยังคงเป็นสภาพการจ้างเดิมการเปลี่ยนแปลงที่เป็นโทษแก่ลูกจ้างมันก็ทำฝ่ายเดียวไม่ได้
ต้องให้ลูกจ้างยินยอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะวันนี้มีคำถามเรื่องเกษียณเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามใหม่เดี๋ยวจะมาอัดคลิปทนายปรีชากันใหม่
ได้ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ